สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องราววงล้อสีมาฝากกันครับ หลายคนอาจจะเคยเห็นวงกลมที่มีสีสันสวยงามเต็มไปหมด นั่นแหละครับ คือวงล้อสี แต่เจ้าวงล้อสีเนี่ยไม่ได้มีไว้ให้ดูเพลินตาเฉยๆนะ มันคือกุญแจสำคัญที่จะทำให้เราช่วยตกแต่งบ้านให้สวยงาม น่าอยู่และสร้างบรรยากาศดีๆ ลองนึกภาพว่าถ้าเราทาสีผนังบ้านทั้งหลังเป็นสีชมพูจี๊ดๆเลย คิดว่าจะดูดีไหม คงไม่ใช่แน่ๆ เพราะสีชมพูจี๊ดๆมันจะทำให้บ้านของเราดูแสบตารู้สึกอึดอัด แทนที่จะรู้สึกผ่อนคลาย แล้วเราจะเลือกสีไหนมาทาบ้านดี วงล้อสีเปรียบเสมือนแผนที่ที่บอกเราว่าสีไหนเข้ากัน สีไหนไม่เข้ากัน สีไหนทำให้รู้สึกผ่อนคลาย สีไหนทำให้รู้สึกตื่นเต้น เทคนิคการเลือกจากวงล้อสี การไล่โทนสี เลือกสีเดียวกัน แต่มีเฉดสีเข้มอ่อนไล่เรียงกัน เหมาะกับห้องที่ต้องการบรรยากาศผ่อนคลาย เลือกสีที่อยู่ติดกันบนวงล้อสี เหมาะกับห้องที่ต้องการบรรยากาศอบอุ่น การใช้คู่สีตรงข้าม เลือกสีที่อยู่ตรงข้ามกับวงล้อสี เหมาะกับห้องที่ต้องการบรรยากาศตื่นเต้น ตัวอย่างการใช้สี ห้องนอน สีฟ้าอ่อน เขียวอ่อน ม่วงอ่อน ห้องนั่งเล่น สีเหลือง สีส้ม สีน้ำตาล ห้องทำงาน สีขาว สีเทา สีเขียว ลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ในการตกแต่งบ้านของคุณ รับรองว่าบ้านของคุณจะสวยงาม น่าอยู่ และสร้างบรรยากาศที่ดีต่ออารมณ์ของคุณแน่นอนครับ อย่าลืมว่าวงล้อสีเป็นเพียงแนวทางคร่าวๆเท่านั้นนะ สิ่งที่สำคัญคือความชอบส่วนตัวของเรา ลองเลือกสีที่คุณรัก สีที่ทำให้คุณรู้สึกดี บ้านของคุณก็จะกลายเป็นพื้นที่แห่งความสุขของคุณครับ